เราขอเรียนตรงนี้เลยนะตอนนี้ชุดปราบปรามของเราของกรมอุทยานเองหรือว่าของตำรวจเองเทคโนโลยีมันไปไกลมากนะในการที่จะสืบหาคนที่จะกระทำผิดเนี่ยคุณอาจจะทำผิดได้แต่ว่าเรารู้หมดครับรู้ช้ารู้เร็วเท่านั้นเองครับเราอาจจะรู้ช้าไม่ทันท่านแต่ว่าเราตามจับท่านได้แน่นอน
ฝากถึงพวกพรานนะถ้า แน่จริงก็เข้ามานะครับแล้วก็จะได้เจอกัน
ถามว่ากลัวไหมมันก็ไม่กลัวนะครับก็คิดว่าเราก็บริสุทธิ์ใจ ผมทำงานผมก็โอเคผมก็คิดว่าผม ลูกหลานเราก็ข้างหลังเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าป่ามันจะเหลือสัก เท่าไหร่ ต้นไม้มันดีๆต้นไม้ใหญ่ๆมันจะเหลือไหม สัตว์ป่าที่ว่ามันเริ่มแบบ สูญพันธุ์ก็มีแล้ว มันน้อยลง
ทำงานแบบนี้มันก็ เงินเดือนน้อยแต่ว่าก็มีความสุขในการได้อนุรักษ์ได้ทำเพื่อคนอื่น
ถ้าเราจะอยู่ในจุดนี้เราต้อง ใจเย็นให้พอ ความอดทนให้มาก แต่ยังไงครับ เรารักตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ เราทำเพื่อสังคม
ในยุคเริ่มต้นนะมันเกิดจากป่าสัมปทานนะ ที่นี่แล้วก็สัมปทานหมดปี 24 เขาก็เลยตั้งเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับด้วยกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำเรื่องการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ ว่าไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าไม่ให้การทำไร่บริเวณป่าต้นน้ำก็เลยเป็นที่มาที่อธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยรับกระแสพระราชดำรัสเนี่ยไปตั้งเป็นอุทยานประกาศเป็นอุทยานปี 24 ยุคเริ่มต้นคือการชิงพื้นที่ป่าต้นน้ำซึ่ง ยังมีราษฎรที่ทำไร่แล้วก็มีคนงานที่ตกหล่นจากการทำเหมืองมีการทำเหมืองการตัดไม้ก็มีการอพยพคนออกแล้วก็ออกมาจากป่าต้นน้ำชั้นหนึ่งจนกระทั่งลงมาตั้งเป็นหมู่บ้านบริเวณด้านล่าง มีชุมชนที่อยู่ในพื้นที่อุทยานทั้งหมดเกือบ 30,000 กว่าไร่เป็นการชิงพื้นที่ เริ่มต้นการชิงพื้นที่หลังจากนั้นเป็นการปลูกป่าบำรุงรักษาป่าต้นน้ำจนกระทั่ง เราได้ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย มันทำให้ป่านี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมากแล้วเป็นยุคของการใช้บริการทางนิเวศเขาเรียกว่าใช้ระบบนิเวศเนี่ยในการท่องเที่ยว มันเป็นเรื่องของเอาทรัพยากรมาใช้ประโยชน์เพื่อการท่องเที่ยวมันไม่ได้ใช้ทรัพยากรโดยตรงเหมือนสมัยก่อนแต่เป็นการใช้ทางอ้อมเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นระดับโลกเหมือนกับที่ต่างประเทศเขาไปท่องเที่ยวเชิงสัตว์ป่าไปส่องสัตว์ไปดูเสือโคร่งไปดูเสือดาวเนี่ยต้องไปดูที่ไหน แก่งกระจานมีศักยภาพตรงนั้นเลย ถ้าดูจากนักดูนกนะ ถ้านักดูนกเนี่ยก็คือดูนกใต้ดูนกเหนือ ดูแก่งกระจานเนี่ยเห็นทั้งสองชนิด เห็นทั้งสองกลุ่ม ก็มีนก ที่อยู่เนี่ยประมาณเกือบ500 ชนิดนะครับ จากทั้งหมดก็ประมาณ1,000 ชนิด ครึ่งหนึ่งอยู่ในแก่งกระจาน ถ้าจะดูผีเสื้อเนี่ยก็ผีเสื้อป่าเนี่ยที่นี่เป็นที่ที่มีผีเสื้อสีสด เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยเป็นช่วงที่มีผีเสื้ออยู่ถ้าพูดถึงเรื่องของสัตว์กินเนื้อเสือดาวที่พบเห็นได้ง่ายที่สุดคือแก่งกระจาน เป็ดคับแคปกติเป็ดคับแคเป็นเป็ดชนิดหนึ่งที่ทำรังบนต้นไม้ แล้วตัวที่เราพบล่าสุดเนี่ยเป็นตัวที่มีลักษณะแสดงออกว่าเขาเรียกว่าอินบีดนะคืออยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เป็น แสดงว่ามันต้องมีทำโพรงรังอยู่ในแม่น้ำเพชรบุรี เป็ดพวกนี้จะทำรังบนโพรงแล้วลูกจะต้องกระโดดจากต้นไม้ตกลงมาในน้ำเหมือนดูในสารคดีเลยจากของต่างประเทศใช่ โดยปกติการกระจายพันธุ์จะไม่มาถึงที่แก่งกระจานจะถึงแค่บริเวณ นครสวรรค์อุทัยธานี เป็นเรื่องน่ายินดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราคิดว่ามันน่าจะทำรังในป่าของเรา เราขอเรียนตรงนี้เลยนะตอนนี้ชุดปราบปรามของเราของกรมอุทยานเองหรือว่าของตำรวจเองเทคโนโลยีมันไปไกลมากนะ ในการที่จะสืบหาคนที่จะกระทำผิดเนี่ยคุณอาจจะทำผิดได้แต่ว่าคุณไม่มีทางรอดเนื้อมือกฎหมายได้เลยก็คือเราสามารถรู้ว่า ใครเข้ามาทำอะไรยังไงนะครับจากการสืบสวนของเราปัจจุบันเรามีระบบการประสานงานกับเครือข่ายแล้วก็กล้อง NCAP ที่ของเรานี่ถือว่าเด่นมากในการตามจับผู้ต้องหาในการแอบเข้าป่า เรามีกล้องอยู่เยอะมีกล้องอยู่หลายชุดเกินกว่าที่ท่านจะรู้ได้ว่าท่านถูกถ่ายภาพแต่อย่างล่าสุดเนี่ยที่เราถ่ายได้เนี่ยก็คือคล้ายๆนะถ้าทางฝ่ายความมั่นคงเขาบอกว่ามันเป็นพลานนะแต่ว่าเราพบว่ากลุ่มนี้น่าจะมีความเชื่อมโยงกับของชายแดน เรารู้หมดครับรู้ช้ารู้เร็วเท่านั้นเองครับเราอาจจะรู้ช้าไม่ทันท่านแต่ว่าเราตามจับท่านได้แน่นอนต่อให้มีการซื้อขายเปลี่ยนมือที่ดินเนี่ยตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากมันทำให้เจ้าที่ตามสืบจับท่านคนที่คิดว่าจะกระทำผิดแล้วลอยนวลนะถ้าคิดว่าจะไม่ถูกจับเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้แต่ว่าจะถูกจับเร็วถูกจับช้าเท่านั้นเอง มันเป็นสองมุมครับมันเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนนอกเนี่ยรู้ด้วยว่าเจ้าที่เนี่ยเขาอนุรักษ์อะไรทำไมเขาถึงได้รักป่าขนาดนี้ทำไมเขาถึงได้ห่วงขนาดนี้การที่เขาได้เห็นภาพนะเจ้าที่เองเนี่ยเห็นภาพเจ้าที่ตื่นเต้นนะไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวแล้วอยากให้สังคมเนี่ยรู้ว่าเนี่ย เราเจอเสือโคร่งตัวนี้แล้วเราเจอเสือออกลูกนะ เราทำงานขนาดนี้นะเราห่างครอบครัวไปเพื่อไปทำงานเนี่ยเราไปเจอทรัพยากรแบบนี้เราอยากให้สังคมรู้ว่าเราอนุรักษ์อะไร แล้วเราอยากแสดงออกให้เห็นว่าในเชิงบวกว่าทุกคนน่ะร่วมกันในการส่งเสริมเจ้าหน้าที่ในการอนุรักษ์ป่าเนี่ยท่านจะได้อะไรกลับคืนมาดีกว่าได้ข่าวว่าเจ้าที่คนนั้นทุจริตเจ้าที่คนนี้ทุจริตผมว่าแบบนั้นมันไม่สร้างสรรค์แล้วเยาวชนเองเนี่ยในการติดตามข่าวสารเนี่ย บางคนเนี่ยก็อยากจะเรียนด้านนี้นะเพราะว่าเห็นว่าทำงานแบบนี้มันก็ เงินเดือนน้อยแต่ว่าก็มีความสุขในการได้อนุรักษ์ได้ทำเพื่อคนอื่น มันก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจครับผมเองเนี่ยในฐานะที่ว่าผมเนี่ยอยู่ในวัยที่กลางคนแล้วก็มีผู้ช่วย หลายๆคนนะที่เข้ามาทำงานกับเราแล้วทุกคนน่ะ ก็เดินตามเหมือนที่ผมเดินตามผอ.ชัยวัฒน์นั่นแหละน้องๆก็เดินตามเราก็คือมันต้องมีความศรัทธานะมีความศรัทธาว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกก่อนถ้าทำถูกต้อง เรื่องความเหนื่อยยากเรื่องความลำบากมันจะหายไปเอง อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราเลือกแล้วนะแต่บรรดาผู้พิทักษ์ป่าทุกคนนะส่วนใหญ่อาจจะไปเคยทำงานแบบอื่นหรือว่าบางคนเนี่ยอยู่กับการพิทักษ์ป่ามาตลอดชีวิตการปิดทองหลังพระเนี่ยคือบางเรื่องมันเล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้หรอกเราภูมิใจของเราเรามีหน้าที่ของเราแล้ววันหนึ่งเนี่ยผลงานของเราอ่ะ มันจะต้องถูกขยายผลถูกตีแผ่ขึ้นมาเหมือนกับ ที่แก่งกระจานเนี่ยก่อนที่จะมีวันนี้นะมันก็จะมีวันที่เจ้าหน้าที่เขามี เขาเรียกนะการทำงานที่มุ่งมั่นมาจนกระทั่งมันมาถึงจุดหนึ่งที่ป่ามันฟื้นตัวสมบูรณ์ขึ้นมา ตัวเขาเองเจ้าที่เก่าๆนะครับที่ผมสัมผัสนะที่เคยสอบถามเขาอย่างนาโกะเนี่ยนะเขารู้สึกว่าภูมิใจที่ถึงวันนี้ มันมีแบบนี้เรื่องแบบนี้ขึ้นมาในแก่งกระจานเขาเป็นอดีตเจ้าที่แก่งกระจาน นี่แหละคือสิ่งที่เขามุ่งมั่นทำมาแต่ตอนสมัยเขาอ่ะมัน ผลสำฤทธิ์มันยังไม่แสดงออกซึ่งต่อไปอนาคตเนี่ยป่าแก่งกระจานก็จะเป็นแบบนั้น ต่อไปก็จะดังขึ้นไประดับโลกเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วเป็นแหล่งที่อนุรักษ์ความหลากหลายของธรรมชาติไว้ที่นี่ซึ่งเป็นความภูมิใจที่มันจะอยู่ลึกๆในใจของเจ้าที่อยู่แล้วก็ทุกคนก็ต้องมุ่งมั่นนะครับการปิดทองหลังพระเราไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะเราได้เสียสละแล้ว
ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเองนะครับ เป็นอุทยานที่ภารกิจค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหลากหลายงานนะครับ มีงานหลายหน้า ครับถ้าพูดแบบ ปกติก็คือมีงานหลายหน้าทั้งนักท่องเที่ยวเองนะครับ ทั้งงานเรื่องชุมชน และงานเรื่องการป้องกันปราบปรามนะครับ การกระทำความผิด การลาดตระเวนพื้นที่ที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็มีความเสี่ยงกับทางชายแดนบ้าง ทางพรานล่าสัตว์บ้างนะครับ ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ช่วยกันทำงาน อย่างเจ้าหน้าที่ ที่เป็นชาติพันธุ์เองก็แล้วแต่ที่มาทำงานกับเราเนี่ย เขามีความเข้มแข็งมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ คือรัก ในการทำงานแล้วก็มีความพูดตรงๆก็คือซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่ล่าสัตว์ไม่อะไรกินแต่ก็ทำงานกัน เต็มที่ครับพร้อมที่จะจับ ญาติๆกันเองก็มีครับตักเตือนปราบปรามป้องปรามได้ครับ 44 ปีของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคือเป็นอุทยานที่มี เรื่องราวเยอะครับผ่านเรื่องราวมาเยอะทั้ง 35 วันนรกบางกอยทั้งฮอตกทั้งการประท้วงอะไรก็แล้วแต่จนประกาศมาเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติได้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เมื่อปี 64 นะครับตอนนี้ก็ต้องดำเนินต่อไปครับก็ต้องทำงานตั้งใจมุ่งมั่นทำงานกันต่อไปครับ ก็เป็นภาระที่ใหญ่ครับแล้วก็ลำบากสำหรับ หลายคนที่มองเห็นภาพแก่งกระจาน บางคนนี่อาจจะไม่อยากมายิ่งเป็นข้าราชการบรรจุใหม่ๆน้องๆอาจจะไม่อยากมาทำงานที่นี่เพราะมันลำบากนะครับงานเยอะนะครับแต่ถ้ามาได้ทำแล้วเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจในการทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่ออะไรครับคือทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เหนื่อยไหมเหนื่อยครับเหนื่อยแต่ ก็ทำงานแล้วก็ ต่อไปก็คงจะหวังการดูแลการ support สวัสดิการจากทางด้านบนเบื้องบนนะครับที่ support เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานทั้งการ บาดเจ็บล้มป่วย อย่างเช่นโรคมาลาเรียก็ยังอยู่เจ้าหน้าที่เราก็ยังเป็นอยู่แต่ก็ยังต้องเดินป่า นะครับการถูกสัตว์ป่าทำร้ายหรือว่าการลาดตระเวนระยะไกลที่มันต้องมีความเสี่ยงกับการปะทะ หรือว่าการที่จะบาดเจ็บจากสัตว์ป่าเนี่ยก็มีนะครับแต่ทุกคนก็ตั้งใจทำงานเต็มที่ครับ ก็ถามว่า หนักไหมก็หนักนะครับลำบากไหมลำบากแต่ก็ผมว่าทุกคนทำงานด้วยความภาคภูมิใจ ก็รู้สึกว่า มันเป็นผลจากแรกๆเลยตั้งแต่หัวหน้าท่านแรกๆทั้งหัวหน้าสามารถ และหัวหน้าท่านอื่นๆมานะครับผมว่ามันน่าจะเป็นผลจากการ อนุรักษ์ ทรัพยากรที่เราทำกันมาโดยตลอดทำให้สัตว์ป่ามันสามารถฟื้นฟูประชากรได้อย่างเช่นหลักๆเลยตัวที่เป็นดัชนีชี้วัดหลักๆเลยก็คือเสือโคร่งนะครับมันก็สามารถฟื้นฟูประชากรกลับมา เริ่มแรกที่พูดกันก็คือเรียกเป็นว่า เป็นพื้นที่ความหวังของการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งเริ่มฟื้นฟูกลับมาแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเจ้าหน้าที่ ทุกๆคนครับที่ช่วยกันทำและของหัวหน้าหลายๆท่านที่ช่วยกันทำมาครับ คือเห็นการตั้งใจทำงานนะของพี่ๆหัวหน้าหลายๆท่านมาคือท่านทำเพื่อองค์กรทำเพื่อประเทศชาติคือไม่ได้หวัง ผลตอบแทนตั้งใจทำงาน ทั้งที่ปัญหามันเยอะมากแต่ ทุกท่านก็ทำงานกันเต็มที่ครับ ก็อยากจะบอกน้องๆรุ่นต่อไปที่จะมาทำงานในสายงานอนุรักษ์สายงานนี้นะครับสายงานเกี่ยวกับ ธรรมชาตินะครับคือ ธรรมชาติมันต้องคงอยู่ต่อไปอยู่แล้วตราบชั่วลูกชั่วหลานนะครับเรา มาทำงานเนี่ย เราแก่เราก็เลิกนะครับเกษียณอายุเราก็หยุดนะครับเรามาทำงาน เราเปลี่ยนที่ย้ายที่ไปได้ทั่วประเทศนะครับยิ่งเป็นสาย จากวนศาสตร์เนี่ยคือเราไปไหนก็ได้ทั่วประเทศ นะครับแต่พื้นที่ตรงนี้เขาก็ต้องอยู่ต่อไปเจ้าหน้าที่ก็ต้องอยู่ต่อไปฉะนั้นเราก็ต้องปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่อยู่กับพื้นที่ตรงนี้ปลูกฝังความสามัคคีกลมเกลียวอย่าให้ เขามาทะเลาะกันอย่าเป็นตัวเสี้ยมตัวอะไรแต่คือ เรามาทำงานเพื่อให้องค์กรเดินหน้าต่อไปให้ทรัพยากรมันคงอยู่ต่อไปสำหรับลูกหลานต่อไปครับ เห็นในโซเชียลเยอะครับในเรื่องของคอมเมนต์ที่ว่าเผยแพร่ภาพที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าแล้วก็จะมีคอมเมนต์มาใช่ไหมครับว่าชี้เป้าให้พรานบอกพรานไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าที่เราดูแลเต็มที่ตลอดอยู่แล้วนะครับการทำงานเราเต็มที่ตลอดนะครับแล้วก็ฝากถึงพวกพราน นะถ้า แน่จริงก็เข้ามานะครับแล้วก็จะได้เจอกัน
ผมพนักงานพิทักษ์ป่าครับแต่ว่าตอนนี้ผมได้รับมอบหมายจากหัวหน้าอุทยานคือทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่กจ.3ห้วยปลาเหล่าครับนักท่องเที่ยวที่รู้จักก็คือน้ำตกปลาละอูเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของแก่งกระจานครับผมเข้างานตั้งแต่ปี 2548 ทำงานเป็นพนักงานจ้างเหมาก็ประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วก็บรรจุเมื่อปี 55 ผมเรียนจบสัตวศาสตร์นะครับก็เรียนจบมาก็พอดีผมไปสอบสัตวบาลยังไม่ติด ก็เลยมีทางอุทยานเขาเปิดรับสมัครพนักงาน พ่อเป็นคนโทรไปบอกว่าทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีการเปิดรับสมัคร ก็เลยให้ผมกลับมาให้ลองกลับมาสมัครดูในการที่เราเป็นเจ้าที่ หนึ่งเราต้องยึด หน้าที่ที่เราต้องทำที่เราต้องรับผิดชอบในส่วนที่เราจะให้ราษฎรในพื้นที่ที่เราดูแลในส่วนผมเนี่ยงานอุทยานมันจะมีอยู่3ด้านก็คืองานอนุรักษ์ งานวิจัยแล้วก็งานนันทนาการ3ด้านนะคือมันเป็นงานที่อุทยานจะต้องเดินควบคู่กันไปทั้ง3ด้านนี้ ทำไม กรมกระทรวงทรัพย์ ทำไมกรมอุทยานกรมป่าไม้ต้องรักษาต้นไม้ต้นนี้ยกตัวอย่างนะต้นไม้ต้นนี้อ่ะละโค่นไป แล้ว ก็มีลูกไม้ขึ้นมาใหม่ทดแทนแต่เมื่อเราเข้ามาทำงานปั๊บเนี่ย เรารู้ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งมันใช้อายุในการเจริญเติบโต นับเป็น10 ปีครับแล้วก็กว่าอีกต้นหนึ่งจะเจริญเติบโตชั่วมันเท่ากับชั่วอายุคนเราเหมือนกับอายุเราเราอาจจะไม่ได้เห็นไอ้ต้นเล็กที่มันเจริญเติบโตแต่ตั้งที่เราตัดไปแล้วไอ้ต้นใหญ่เราตัดไปแล้ว ต้นเล็กเราไม่เห็น มันก็เลยย้อนกลับมาว่า มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลตั้งแต่ต้นแม่ ถึงแม้มันจะมีต้นลูกเกิดมาเราก็ต้องดูแลควบคู่มันขึ้นมา อย่าง ผมก็เลยพอผมได้เข้ามาทำงานผมก็เลยคิดย้อนไปอย่างหนึ่งคือ ถามว่าคนในเมืองเขาไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับในพื้นที่ป่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอแต่ควันรถควันอะไรมากมายแล้วก็อาจจะเป็นพิษแต่ถ้าเราเข้าป่าเนี่ย เข้าไปตื่นเช้ามามันก็ถามว่าสดชื่นมันสดชื่นนะครับถ้าเราอยู่ในป่า ก็อยากฝากคนรุ่นหลังนะครับไม่ต้องแบบ รักเต็มร้อยแต่ขอแค่สักประมาณคนหนึ่ง60-70อันเนี้ยก็คือคนเราอ่ะมัน ถ้าเราได้เข้ามาสัมผัสเริ่มจากศูนย์แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันจะรู้สึกรักไปเองครับ ถามว่าภูมิใจผมภูมิใจวันแรกตั้งแต่ผมเข้ามาทำแล้วตั้งแต่พ่อผมโทรมาแล้วก็ ให้ผมทำงานเป็นเจ้าที่อุทยาน สมัยก่อนเงินเดือน ผมสอบติด2ที่นะครับผมสอบติดเป็นครูผู้ช่วยของวิทยาลัยเกษตร เทคโนโลยีที่เพชรบุรีที่ชะอำนะครับ เงินเดือน 6,200 ทำงานอุทยานเงินเดือน 4,500 ให้ไปรายงานตัวพร้อมกันทั้งที่รู้เงินเดือนอัตราค่าตอบแทนแล้วนะ ผมก็เลือกมาที่ผมมาที่แก่งกระจาน 4,500 ถามว่าถ้าคนบางคนเขาจะไป 6,200 ใช่ไหมฮะ 6,200 กับ 4,500 ก็ต่างกันเยอะนะสมัยก่อนนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็มีความภูมิใจ คือมีความภูมิใจตั้งแต่พ่อโทรมา ให้เรากลับมาดูแลพื้นป่าแห่งนี้
เป็นหัวหน้าหน่วยอยู่ที่แคมป์นกครับแล้วก็ดูแล หัวหน้าจุดลาดตระเวนเขต3ตั้งแต่บริเวณสามยอดบ้านกลาง เมืองกิจเป็นทุ่งแคมป์นกครับ ตั้งแต่เป็นลูกจ้าง ก็ประมาณตั้งแต่ปี53ครับก็เดิมทีผมก็อยาก แบบปฏิบัติหน้าที่ก็คืออยากจะทำงานอะไรที่มัน เกี่ยวกับส่วนรวม ทำให้แบบ ทีแรกจะลองไปสอบทหารแต่ว่าไม่ได้ก็เลยมา ลองมาเป็นอุทยานมั่ง อยู่ใกล้ครอบครัวอะไรเงี้ย ก็ได้ก็อยู่ได้เรื่อยๆครับ ก็เราทำไปเรื่อยๆเราก็รู้สึก มันก็ดีครับมันก็ได้เราก็ดูแลทรัพยากรให้กับประเทศเหมือนกัน แล้วก็ดูแลทรัพยากรสังคมของ คนไทยด้วยกันทั้งหมด อยู่ไปมันก็อยู่ได้ครับก็ทำให้เราคิดไปได้เรื่อยๆว่า มันเราทำให้เราเหมือนว่าเราได้ตอบแทน ผมเป็น คนกะเหรี่ยงครับกะเหรี่ยงปากากยอก็เลยมาทำงานที่อุทยาน เราปราบปรามมันหมดไหมมันไม่หมดครับแต่เราจะทำยังไงให้มัน จากที่หมดไว้ให้มันน้อยลงหมดช้าลงอะไรเงี้ยครับ ครับส่วนที่ว่า บำรุงก็บำรุงได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งคนที่ว่า แบบเป็นการปลูกป่าปลูกอะไรพวกนี้ครับคือเป็นการเสริมแต่ว่าคนที่ว่าเราดูแลปกป้องเนี่ย เราก็ทำเต็มที่ในส่วนของเรา เราพยายามทำให้ได้มากที่สุดครับอย่างที่ว่าเราจับไม่ได้อย่างน้อยการที่เราเข้าไปอยู่ในป่าได้เนี่ยมันก็ เขายังเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ เขาจะได้ไม่กล้าทำถามว่ากลัวไหมมันก็ไม่กลัวนะครับคิดว่าเราก็บริสุทธิ์ใจ ผมทำงานผมก็โอเคผมก็คิดว่าผม ลูกหลานเราก็ข้างหลังเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าป่ามันจะเหลือแล้ว เท่าไหร่ ต้นไม้มันดีๆต้นไม้ใหญ่ๆมันจะเหลือไหม สัตว์ป่าที่ว่ามันเริ่มแบบ สูญพันธุ์ก็มีแล้ว มันน้อยลง ไอ้ส่วนที่เยอะก็เยอะแต่ว่าไอ้ส่วนที่ว่ามันจะขาด มันจะสูญพันธุ์มันก็จะมีแล้ว ก็ผมเนี่ยผมเต็มร้อยแล้วก็ผมดีใจมาก อย่างเช่นอย่างเสือเนี่ย ที่ผ่านมาเสือ3ตัวนั่นนะ ผมก็ คุยกันในวงในป่า แล้วก็ลองถามข้อมูลกับพี่ๆ WS ว่าที่ เขาชำนาญทางเมืองแข้งมาผมถามเล่นๆว่า เคยเจอเสือป่าลูกเสือเดินตามแม่ได้กี่ตัว เขาบอกว่า2เขาเจอก็สูงสุดก็แค่2ตัว ทีนี้ผมก็ลั่นวาจาในป่าว่า ถ้างั้นอ่ะถ้าแกงกระจายมี3ตัวกูบวชให้ <laughs> ครับที่บวชเขาก่อนอ่ะ ก็คือ
แล้วเจอ
เจอในภาพที่กล้องอ่ะ ได้มา
แล้วบวชไหม
บวชกับพี่สิงห์2คนครับคุย เจอแล้วเจอจริงๆครับ ก็ทำเพื่อ ให้กับลูกหลานเราครับ คือลูกหลานโตมาจะได้ไม่ต้องเห็นแต่ในภาพอย่างเดียว นะได้เห็นของจริงมั่งถ้าฝากก็คือ อยากให้น้องๆได้มาอยู่ในยืนในจุดนี้ถ้ามีใจที่จะทำ คือเราไม่ต้องไป คิดอะไรให้มันเล็กๆน้อยๆมาก โดยเฉพาะน้องๆชาติพันธุ์ที่เป็นแบบผมเนี่ย มันกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วในชุมชนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่า ตีกันแต่ก็มันมีปากเสียงมากอะไรมั่ง ถ้าเราจะอยู่ในจุดนี้เราต้อง ใจเย็นให้พอ ความอดทนให้มาก อะไรเงี้ยครับ เรารักตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ เราทำเพื่อสังคมรองลงมาก็ หล่อเลี้ยงครอบครัว